สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางฮานอยสูตรวัดใจ ฮานอยสูตร1แล้วก็ฮานอยมัดรวมนะคะ ของงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า วัน น้องหวึ่งลงคลิปเดียวทั้ง 3 สูตรนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เนาะ ก็จะลงในคลิปเดียวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังไงก็ฝากดูให้จบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ารวมทั้ง 3 สูตรเลยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผล ของวันที่ 13 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าดูสรุปไปจนจะเสร็จแล้วพี่น้องจ๋าอัดคลิปจนจะเสร็จแล้วทั้ง 3 สูตรแบตหมดพี่น้องเอ้ย บ่แล้วง่ายละเที่ยงคืนกว่าแล้ววันนี้ มาดูผลสรุปอีกรอบนึงแล้วก็ดูตัวใหม่เนาะพี่น้องจ๋า กว่าจะคำนวณเสร็จเนาะกว่าจะได้อัดนะคะแล้วก็อาจจะเสร็จแล้วก็แบตหมด ต้องทำใหม่นะคะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากดูให้น้องหวึงด้วยนะคะแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูแนวทางของสูตรวัดใจเนาะก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของ วันที่ 13 กันก่อนนะคะเป็นพี่น้องจ๋าวันที่ 13 เนาะหน่วยเฉพาะกิจออก 37 ออก 137 เด่นที่ 3 มานะคะ 37 เข้าตรงๆเนาะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันมาทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ137 นะคะเข้าตารางกำลังวันนะคะ นอกนั้นน่าจะหลุดนะคะพี่น้องจ๋าคร่าวๆนะคะ เข้าแค่คู่เดียวเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เข้าคู่เดียวนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ไปไวหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า มา อ้าวเดี๋ยวนะโอเค โอ้ยน้องหวึงเริ่มมึนเมืองแล้วพี่น้อง มาแนวทางวัดใจนะคะ วันที่ 14 นะคะพี่น้องจ๋า 14 ตุลาคม 2564 นะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เด่นนะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดอ่านออกอยู่เนาะพี่น้องน้องหวึงก็รีบนะคะ เดี๋ยวจะได้นอนพักผ่อน ถ้าจะไม่ลงก็กลัวรอนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าต้องลงให้ก่อนเนาะเพราะถ้าไปฉีดมาแล้วไม่รู้จะได้อัดคลิปหรือเปล่าจะลงทันหรือเปล่าอย่างนี้เนาะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็อยากทำให้เสร็จก่อนค่อยไปฉีดยานะคะ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจงวดประจำวันที่14นะคะพี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า มาดูตารางกำลังวันสำหรับสูตรวัดใจนะคะ ก็จะมี7เนาะ0 1 9นะคะสำหรับตัวเด่นก็คือ6กับ3นะคะพี่น้องจ๋า6กับ3นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะอย่าลืมยกลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวน้องวงจะขีดไว้ให้นะคะ สำหรับ6ก็จะมี6 4 6 8 6 9นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ มี31 33แล้วก็38นะคะพี่น้องจ๋า มาดูชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี61นะคะ22 87แล้วก็41นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะแต่ว่าถ้าชอบไม่เหมือนกันก็ ตามที่พี่ๆ FC ชอบนะคะ63นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า63นี้น้องหวึงก็ชอบเนาะ แล้วก็68 38นะคะ61 87นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะยกให้แคปนะคะเพราะว่าจะได้ไปสูตรอื่นเนาะ อันนี้สำหรับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่14ตุลาคม2564นะคะถ้าใครชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จุดคงแคปเสร็จแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องมึงจะไปสูตรต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋าไปชมสูตรมัดรวมกันนะคะ มาดูสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋าเรามาดูผลกันก่อนเนาะ สำหรับสูตรมัดรวมนะคะ ดูคร่าวๆแล้วน้องหวึงน่าจะเข้าแค่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า97นะคะ ตัวเด่นมาหมดนะคะ พี่น้องจ๋าเด่น9มาเด่น2มา2ก็มา3คู่เลยเนาะแต่ว่าเจาะข้ามหมดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับสูตรมัดรวมเนาะเข้าแค่คู่เดียวตัวกลับด้วยนะคะ แต่ก็ยังเป็นตัวที่น้องหวึงชอบเนาะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ตามต่อกันของวันที่14นะคะ วันที่14 14ตุลาคม 2564 นะคะสำหรับ ฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ วันนี้เด่น วิ่งรูดนะคะ มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็จะมี5นะคะ2 6 3นะคะส่วนตัวเด่นก็คือ5กับ4นะคะพี่น้องจ๋า5กับ4นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะอย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะ สำหรับ5ก็จะมี51 57 59เด้อพี่น้องจ๋า ส่วน4ก็จะมี43 47 48นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหมึกจับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋าก็จับในตารางกำลังวันนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี52 44 93แล้วก็27นะคะพี่น้องจ๋ามาดูตัวที่น้องหมึกชอบนะคะว่า อาจจะมีตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะกับพี่ๆที่ชอบนะคะ54นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับ5ที่ชอบน้องหวึงชอบ59นะคะ51 43 48นะคะ52แล้วก็27นะคะพี่น้องจ๋าเกินมาคู่หนึ่งเนาะน้องหวึง ปกติจะขีดแค่5คู่นะคะ เตรียมจดนะคะพี่น้องจ๋า จดได้แคปได้จ้าสำหรับสูตรฮานอยสูตรมัดรวมนะคะงวดประจำวันที่14ตุลาคม2564นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบนะคะถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า จดแล้วละบ่เนาะแคปแล้วละบ่เนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะไปสูตรหนึ่งนะคะ วัดใจไปแล้วเนาะอันนี้สูตรมัดรวมนะคะ ต่อไปก็จะไปสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรหนึ่งกันนะคะ มาดูสูตรหนึ่งกันนะคะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งของวันที่13น้องหวึงก็หลุดไปนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ แนวทางนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดเนาะ มาดู สำหรับสูตรหนึ่งเดี๋ยวดูตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี3 8 5 7นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นก็จะมี9กับ2 9กับ2นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ9ก็จะมี90 94 97นะคะ ส่วน2 2ก็จะมี20 26 28นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้เนาะก็เอาเด่นวิ่งรูดจับกับตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะนำไปพิจารณาดูก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันเนาะชุดกันก็จะมี50 11 73 55นะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า กล้องก็ไม่ค่อยชัดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มา92นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงไปด้วยนะคะ92 92น้องหวึงก็ชอบนะคะ94 90 28นะคะ11แล้วก็73นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋า คลิปเดียวได้3สูตรเลยนะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ